สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนั่นเองนะคะ แต่อาจจะได้ยินเสียงหอบหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจาก การซื้อของค่ะ ไปซื้อกับข้าวกินมาค่ะ พอดีว่านอนอ่านหนังสือแล้วก็หลับค่ะ ง่วง <laughs> ก็เลยแบบว่ามาซื้อกับข้าวทีหลังแล้วก็มารีวิวนะคะ ก็คือเมื่อคืนค่ะ อ่านเรื่องนี้อยู่ค่ะ ก็เลยแบบว่าอ่านเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังก็คือ หลังจากทำงานประจำเสร็จอะค่ะ ก็กลับมานอน นอนไปนอนมาเพลินค่ะ 6:30 เรียบร้อย ถามว่าคืนนี้จะนอนไหมก็นอนอีกค่ะ ก็ยังมีอาการง่วงเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ อย่าให้เป็นการเสียเวลาเลย วันนี้คือ Lumark เนี่ย เรานี่คือสุดๆมากเลยนะทุกคนคือ Lumark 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 มา เพราะว่าความรู้สึกคืออยากให้น้อง Lucus กลับมาจริงๆ แล้วก็จะแบบว่าน้อง Lucus กลับมาเราเห็นค่ะ Lumark มาเนี่ยเราแบบ ฉันต้องอ่าน ฉันจึงเจอ ฉันไปเจอมาอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เรื่องนี้มีความรู้สึกเราอ่านจบแล้วนะคะ เราจะบอกว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นมากตั้งแต่ต้นยันจนจบเลยค่ะ จะบอกเลยว่าใครเป็นสายที่แบบว่า อ่ะตั้งแต่ต้นเริ่มดราม่ามาแล้วกลางๆดราม่าเข้มข้นแล้วพอมาตอนจบเป็น happy ending มาสู่เรื่องนี้ได้เลยนะคะ เรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าอาร์ตเลิกบุหรี่นะคะ Lumark เองนะคะ เอานะปากกาเป็นเจ้าขุน ลาหรือ LA นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่านดูคำนิยายใต้นี้คำ บริบทค่ะใต้ล่างนะคือ ถ้าเธอเพบุหรี่ฉันก็จะเลิกบุหรี่เพื่อเธอ ทุกคนอาจจะงงว่าแล้วจะดราม่าได้ไงล่ะคุณ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมา spoil กันนะคะ ตัวละครค่ะ จะมี อาร์ต กับ มาร์ติน สองคนนี้ปมแรกคือจะมีคนกลาง นั่นคือเบฟ เบฟนี่คือไม่ใช่ใครก็คือแจยอนนะคะ จะบอกเลยว่ามันมีนิยายของแจยอนกับ พี่จอนของพี่แจยอนกับพี่จอนนี่ด้วย อันนั้นเรากำลังอ่านอยู่ค่ะ เราจะมารีวิวให้ฟัง แต่ไม่ใช่จอนแจนะ เป็นแจจอนงงไหม เนาะเรามารีวิวเรื่องนู้น รอขอไปอ่านสักครู่นะคะ เอากลับตรงนี้ก่อน เบฟสงสัยว่าทำไมอาร์ต กับมาตินหรือมาเขาจะเรียกสั้นว่ามาเฉย สองคนนี้ทำไมไม่คุยกันเลย5 ปีตั้งแต่แบบว่าเรียนมหาลัยมาแล้วก็แบบ เลิกกันตอนปีสุดท้ายแล้วแบบ5 ปีที่ไม่คุยกันคืออะไร นะคะ มา ก็ยังรักอาร์ตอยู่แต่ ปม บางปมที่ เก็บเอาไว้แล้วน้องชายก็จะมี ลิน กับวิน มารินกับวินงงไม่จะไม่งงนะเพราะว่าใช้ character เดียวกันคือเราใช้น้องของน้องมาทั้งคู่ มาติน คือพี่คนโต ลินคือพี่คนกลางมาวินคือน้องสุดแล้วมาวิน รักทุกคนแต่ คิดถึงมาตินมากแล้วมาตินก็คือไม่ค่อยกลับบ้านเป็นคนที่บ้างานสุดๆมากนะคะส่วนอาร์ตเนี่ยก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะไปทำงานแล้วเหมือนไปเรียนป.โทแล้วก็ทำงานแถวนั้นด้วยนะคะแล้วอาร์ตถามว่าอาร์ตก็คิดถึงมาตินไหมก็คิดถึงเหมือนกันแหละแต่อาร์ต มีปมทำให้สองคนนี้เลิกกันด้วยแบบว่ายังจบไม่สวยแล้ว มาตินมีความในใจอะไรที่อยากบอกอาร์ตแล้วไม่สามารถบอกได้แล้วเบฟจะมีวิธียังไงที่ให้สองคนนี้กลับมา รักนะคะโดยที่เบฟไม่รู้ว่าสองคนนี้ก็คือคบกันนะคะ ก็คลายปมนี้เรียบร้อยถ้าอยากคลายปมนี้นะคะก็สามารถอ่านเรื่องนี้ได้เราบอกเลยว่าอ่านจบแล้วจริงๆไม่ได้โม้เรื่องอะไรนี่จบแล้วเรียบร้อย ไม่ยอมอ่าน spoil คนที่แสดงว่าพี่เห็นในคอมเมนต์นะไม่ยอมอ่านคืออ่านเลยอ่านแล้วอ่านเลยนะคะแต่ละตอนนี่คือแบบว่า แกถ้าร้องไห้ก็คือร้องไห้นะเมื่อคืนก็ ทำคลิป ภาษาบอกรัก เฮ้ยไม่ใช่2วันก่อน เฮ้ยใช่ทำเมื่อคืนแต่ลงเฮ้ยใช่ทำคืนวันงงเริ่มงงแล้วเริ่มเบลอแล้วทำคืนวันพฤหัสลงเมื่อวานตอนเช้านะคะจะมีอีกเรื่องนึงของน้อง Perfect Two เหมือนกันนะคะในจอย นะคะ ซึ่งบอกเลยว่า คล้ายๆกัน ในภาษาบอกรักของพี่โดยองคล้ายๆกันเรื่องนี้มีอยู่ประโยคหนึ่งลองไปหาดูได้ค่ะว่า ประโยคนั้นคือประโยคอะไรใครที่ดูคลิปภาษาบอกรักโดยองอะ บอกเลยว่ามันจะมีเสียงน้ำตาของเราแบบสักช่วงหนึ่งเพราะว่าความรู้สึกคือมันตรงเทพทุกประโยคที่พี่โดยองพูดเลยจ้ะอันนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะปมเนี้ยก็ คล้ายๆเราแต่ก็ยังไม่ใช่ยังแบบไม่ถึงครึ่งมันแค่เศษ1/4ที่เราเจออันเนี้ยคือแบบว่าบุ้มของเรามันแค่แบบเศษ1/4ของเรื่องตัวนี้เลยนะคะเรามาอ่านกันได้นะคะอาร์ตเลิกบุหรี่ถามว่าแฟนเก่า สูบบุหรี่ไหม สูบแต่เราก็เหมือนประมาณว่าให้เบาๆเรื่องการสูบบุหรี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ เอ้ยอ๋อมันต้องคล้ายๆกันแหละเธอ เรามาพูดปมตัวเองได้แหละ พูดได้ค่ะอันจะไม่ร้องไห้โอเคคือ เหมือนคล้ายๆอาร์ตค่ะมาร์ตินบอกว่า ถ้าเลิกไม่ได้ก็เบาๆคือ เราก็แนะนำว่าให้ซื้อลูกอมหรือหมากฝรั่งมานั่งกินก็ได้ นางก็ทำจริงนางก็ลดจากที่นางพูดตลอดว่า วันหนึ่งอะซองหนึ่ง เหลือ2ตัว เครียดไม่ทำอะไรเลย ซื้อน้ำผลไม้กินหรือไม่ก็ลูกอมกับหมากฝรั่งมานั่งกิน ถ้ามาหาแบบว่ามาเจอกันเลยอย่างเงี้ย จะนางจะไม่สูบเลยวันนั้นก็คือจะนางไม่สูบมาซื้อลูกอมซื้อหมากฝรั่งมานั่งตุน เนี่ยคล้ายๆกัน ค่ะถามว่าเราเป็นเหมือนมาร์ตินไหมบอกว่ามีอาการแพ้นู่นนี่นั่นคือเราไม่ชอบ นะคะพ่อเราก็สูบบุหรี่เหมือนกันแรกๆคือแบบว่าไม่อยากเข้าใกล้พอตัวเองเริ่มไม่แบบไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างอะหลังๆเพิ่งมาตรวจว่าภูมิตัวเองเริ่มจะไม่ค่อยดี นะคะเพิ่งมาดูแลตัวเองตอนที่แบบว่าขึ้นมหาลัย นะคะแล้วภูมิตัวเองก็คือก็เริ่มแบบยังไม่ค่อยดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ชอบคนสูบบุหรี่เนาะพ่อตัวเองก็สูบเหมือนกันก็คือไม่ใกล้พ่อสมมติว่าพ่อสูบบุหรี่ปุ๊บตัวเองก็เริ่มเดินออกห่างใครสูบบุหรี่ก็เดินออกห่างก่อน อย่างแรกนี่ก็เหมือนกันนะคะแต่ว่า เกี่ยวกับบุหรี่ไหมที่มีปมเกี่ยวแน่นอนแก ลองมาหาอ่านกันได้อ่ะเรื่องเรียกเป็นเพื่อนแล้วอ่ะ นะคะลองมาหาอ่านเรื่องนี้ได้เราบอกเลยว่าปม ที่อาร์ตเลิกกับมาร์ตินเลิกกันเพราะอะไรแล้ว เบฟสามารถช่วยอาร์ตกับมาร์ตินกลับมาคุยกันเหมือนเดิมไหมแล้ว ลินกับวิน จะแก้ปมอะไรต่อในครอบครัวเห็นไหม ก็เริ่ม spoil เยอะมากขึ้นแล้วนะจ๊ะมาหาอ่านกันได้นะจ๊ะก็ จบการรีวิวของ Lumark เพียงนี้โมเมนต์โดเตน เราอยากให้ทุกคนอะส่งโมเมนต์มาจริงๆนะแกเราไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ปะเราอยากรู้ว่า เราเห็นอยู่คลิปหนึ่งคือพี่โดยองไม่กล้าสบตาเต็นอยากรู้ว่าพี่โดยองอะสบตาเต็นอะ นานสุดกี่วินาทีไม่นับกี่นาทีแล้วนะเป็นวินาทีเนาะโมเมนต์โดเตนส่งมานะเพราะเราความรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีคนส่งโมเมนต์มาเราสามารถรีวิวได้ 100% แน่ๆนั่นเลยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ด้วยนะคะหิวข้าวแล้วล่ะ รัวๆกันขนาดนี้ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขออนุญาตไปกินข้าวนะคะแล้วก็อย่าลืมกิน อาหารให้ครบนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า